เร็วๆเลยกำลังจะไปเข้าฉากแล้วน่ะ อ้าวหยุดกันทำไมอ่ะไม่มีอะไรทำกันแล้วหยุดกันเลย
ถ่ายไว้เยอะแยะอาจารย์ตัดที่ตัดผมไม่ได้โอ้
ห้าหกอ่ะ เต็มจอเลย
โอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
กว่าจะตั้งนาฬิกาเสร็จหมดแรงแล้ว
อันนี้เป็น ครับที่ใครมาขอพรจากท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยประสบความสำเร็จแทบทุกรายนะครับ อันนี้นะครับเราก็เคาะขอพรนะครับแล้วก็ถ้าเรามาเป็นหมู่เป็นคณะนะครับเคาะกันไปเรื่อยๆนะครับ
อย่าเข้าแคบ
ก็จะเป็นเสียงกังวาน
เข้าแคบคนอื่นก็ไม่ได้
แล้วก็ให้ชีวิตดังฟังดังกังวานเหมือนระฆัง
เปิดไหมคะวัดก็เปิด
ข้างหลังเป็นหมอกเลย
น้ำครับ
ขาประธานิ สมาธิยามิ ครับ ทีนี้ต่อไปก็จะนำ
ศาสนสถานเนี่ยมาทำเสียง
และ ชาวจันทบุรีชาวไทยทุกท่านนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาเยี่ยมมาชมนะครับเขาคิชฌกูฏของเรานะครับอย่างที่ท่านพระอาจารย์พร้อมได้บอกว่า ขอสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นขอขอให้ขออย่างเดียวนะครับพอได้สำเร็จแล้วก็ให้ขึ้นมา มา นมัสการบ่อยๆนะครับซึ่งให้มาคนไหนที่ได้สมใจนึกบางคนก็มาปฏิบัติธรรมถือศีลแปด ห้าวันสามวันนะครับก็ได้ฟังพระอาจารย์บรรยายก็ได้เข้าใจนะครับซึ่งเราชาวจันทบุรีวันนี้เรามากันเนี่ยนะครับเพื่อมาโปรโมทเขาคิชฌกูฏของเรานะครับก็อยากให้พี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยช่วยแชร์นะครับช่วยกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับเพื่อที่จะให้ ข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับกระจายไปทั่วประเทศให้รับรู้ถึงนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่เคยมาแล้วนะครับหรือที่ยังไม่เคยมาหรือ นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับ ปีนี้เราไม่ได้ตรวจเลยเลย มาถึงก็เสียค่าผ่านบัตรของกรมอุทยาน สี่สิบ บาทเองนะครับ ไม่ต้องตรวจ เอ ที เค ไม่ต้องตรวจอะไรนะครับ ไม่เหมือนปีก่อนๆนะครับ ปีนี้เราอำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวเต็มที่เต็มพิกัดนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง มกรานะครับ ถึง ยี่สิบสอง มีนานะครับ อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวที่จันทบุรีแล้วขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับ นมัสการรอยพระบาทนะครับพวงนะครับ